สวัสดีครับมื้อนี้สิมารีวิวบ้านเจ้าของนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าหน้าเทศกาลลอยกระทงแล้วบัดนี้มารีวิวหม่องลอยกระทงบ้านเจ้าของนะครับ บ้านผมก็อยู่บ้านหนองบัวระเวนะครับอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับผมอยู่ในตัวบ้านระเวเลยเนาะนี่คือถนนคอนกรีตที่เพิ่นเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆเนาะครับเห็นมาบึงหนองบัวระเวเนาะ ก็ถือโอกาสมารีวิวถนนใหม่น้ำเนาะครับเพราะว่าเส้นนี้จะใช้สัญจรไปบ้านหัวนองนะครับ บ้านหัวนองเชื่อมกับบ้านหนองบัวระเวเนาะครับ นี่คือถนนคอนกรีตที่เพิ่งสร้าง เสร็จใหม่ๆเลยครับ ตอนรับช่วงลอยกระทงพอดีนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ของ หนองบัวระเวบ้านผมเองพี่น้องบ้านผม นี่คือบ้านเกิดของผมเองเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับสองข้างทางก็โอ้เขาเริ่มล่มเนาะครับเพราะว่าถือฝนครับเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแฮง ผู้ใดเขากำลังเกี่ยวนี่ก็นี่ล่มระเนระนาดเลยเนี่ยพี่น้องเขาหนักห่วงเนี่ยนะหนักห่วงหนักน้ำเพราะว่าฝนตกแฮงเติบเมื่อคืนนี่ สำหรับหนองบัวระเวเนาะก็มาเก็บภาพบรรยากาศจังซี่ละยามมื้อเช้า มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับพอขี่เข้ามาจากน้อยนี่ก็มาฮอดโตหนองบัวระเวแล้วนะครับจากบ้านหัวนองมากับบ่ไกลนะครับเพราะว่าเขาขี่เลาะริมบึงมา นี่คือเส้นทางเขาจะ ไปลอยกระทงเนาะพี่น้องถ้าเขามาจากหนองบัวระเวเขาก็ขี่มามาฮอดศาลเจ้าพ่อเนี่ยครับเห็นหลังคาศาลเจ้าพ่อแดงๆนะครับแล้วก็เลี้ยวมาตามคอนกรีตเลยพี่น้องถ้าผู้ใดจะมาลอยกระทงเนาะ นี่คือบรรยากาศเส้นทางจะ มาลอยกระทงบึงหนองบัวระเวนะครับหรือว่าผู้ใดยังบ่เคยมาเที่ยวบึงหนองบัวระเวกะ นี่แหละครับ ถ้าขี่เข้ามาในโตบ้านหนองบัวระเวแล้วอาจจะลงนะครับถ้ามาเห็นศาลเจ้าพ่อแล้ว ขี่ตามคอนกรีตมาเลยพี่น้องตามคอนกรีตมาทงนาเลย ถ้าผู้ใดยังบ่เคยมาเนาะ ผมก็ถือโอกาสมารีวิวบ้านเจ้าของจากน้อยเนาะครับเพราะว่าไปรีวิวแต่บ้านอื่นเนาะบ้านอื่นบ้านไกลพี่น้องบ้านอื่นบ้านไกลสำหรับคลิปนี้ขอมารีวิวบ้านเจ้าของเนี่ย เพราะว่าใกล้ช่วงเทศกาลลอยกระทงแล้วครับมันนี่ก็ มาเข้าเวียนพอดีเช้าก็เลยมามาถ่ายรีวิวบ้านเจ้าของก็น่าสนุกก็เลย ถือโอกาสมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งสิครับนี่คือถนนที่เพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับแต่ก่อนมันเป็น เป็นลาดยางนะครับเป็นลาดยางนี่มาเบิ่งบรรยากาศยามเมื่อคืน สมัยก่อนเป็นลาดยางแล้วมันผุก้อนเบิดแล้วครับมันเก่าเนาะบัดนี้เพิ่นมาเปลี่ยนเป็นคอนกรีตพี่น้องก็วู้เดินทางสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าหลายบัดนี้ครับ พี่น้องบ้านหัวนองพี่น้องบ้านละเวจะ เที่ยวไปบึงเนาะครับไปเที่ยวบึงก็สะดวกสบายขึ้นยามเมื่อคืนก็มีไฟ ส่องสว่างอย่างสวยเลยพี่น้องเนี่ย ก็ถือว่าเฮ็ดให้ชาวบ้านสะดวกสบายแล้วก็รู้สึกปลอดภัยเนาะครับอย่างน้อยก็มีไฟนำเนาะครับ บัดนี้มาเบิ่งหม่องลอยกระทงเฮาบัดนี้พี่น้อง เทศบาลเพิ่นก็ เตรียมหม่องลอยกระทงไว้ให้พี่น้องนะครับ ไว้รอรับพี่น้องมาลอยกระทงช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับ ประดับประดาไฟนะครับ อันนี้ก็ทดลองไฟวันแรกนะครับ ทดลองไฟวันแรกอะเก็บมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้วก็จุดถ่ายรูปกะหลายหม่องครับ จุดถ่ายรูปกะหลายบึงหนองบัวระเวจังซี้ครับ แล้วก็ซุ้มซุ้มดอกไม้นะครับ นี่ก็วิวสวยครับ ถ้ามายามมื้อเว็นแฮ่งงามครับครับพี่น้อง เพราะว่าทางหลังก็จะเป็นบึงแล้วก็จะมีภูเขาให้เบิ่งพร้อมนะครับ นี่เดี๋ยวพาย่างลงไปในสะพานไม้เนาะครับ ว่าเพิ่นเตรียมแบบใดให้เราได้ลอยเนาะครับก็เราถือโอกาสย่างไปเรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแฮงเติบพี่น้องเบิ่งสะพานก็ยังเปียกเลยนี่ผมมาถ่ายช่วงเช้าๆเลยครับ แล้วก็ถือโอกาสมาปิดไฟนำเพราะว่า ผมเข้าเวรก็ต้องมาปิดไฟเนาะเช้าก็ต้องมาปิดไฟนะครับ ประดับประดาไว้นะ นี่คือบัวใหญ่นะครับ จะมีสองสีสีชมพูกับสีเหลืองนะครับนี่จะเอาไว้ถ่ายรูปนะครับ เป็นกระทงใหญ่เนาะพี่น้องเป็นกระทงใหญ่นี่บรรยากาศ ช่วงหกโมงกว่าๆนะครับ ที่ยังบ่ปิดไฟเนาะก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะ